โยมเขาบอกว่าโอ้ทำสมาธิมันยากดูยากอะไรแค่ไม่ได้ลงทุนสักแดง นั่งสมาธิเมื่อใดก็ได้ ได้แล้วก็ได้ตลอดไปด้วย สมมติว่าโยมมานั่งสมาธิ วันนี้ได้5 นาที พรุ่งนี้ได้อีก5 นาทีก็รวมเป็น10 รวมเป็น10 นาทีแล้ว มาอีก10 นาทีมาอีกครึ่งชั่วโมงก็ได้อีก30 นาที ทุกนาทีทุกชั่วโมงเนี่ย นายนิริยาบาลเขาจดไว้หมดแล้ว เราปฏิเสธไม่ได้ คุณความดีก็เป็นความดี เพราะฉะนั้นการทำสมาธิ ในแต่ละครั้งจึงมีความหมายมีความหมายจริงๆ เช่นอย่างอุบาสิกาคนหนึ่ง ไปบวชเมื่อพ.ศ. 2498 ที่วัดดำรงธรรม จังหวัดจันทบุรีอำเภอขลุง แกก่อนจะไปบวชเนี่ยแกต้มเหล้าขาย ต้มเหล้าขาย ทีนี้พอลาสิกขาจากชีไป ก็ไปต้มเหล้าอีก ไปต้มเหล้าอีกทีนี้เขาก็จับ แกไปนอนหลับฝันที่ไหนไม่รู้ ปรากฏว่าเขามาจับแกไปโยนลงไปในกระทะน้ำเดือดๆเนี่ย กระโดด พอดีแกก่อนที่จะ กลับไปลาสิกขาจากชีแกก็เช่าพระรูปหลวงพ่อเอาไปบูชา พอเวลาที่เขาจับแกโยนลงไปในกระทะ รูปภาพของหลวงพ่อเนี่ยไปปิดปากกระทะไว้ก็ไม่ต้อง ไม่เป็นไรเลยน้ำร้อนก็เป็นน้ำเย็นหมด แล้วก็ นายนิรยาบาลเขาก็ถามว่า แกไปทำอะไรกับพระองค์นี้ บอกว่าไปจำศีลกับท่านมาแล้ว กลับได้ โอเค ก็ ต่อไปก็ทำให้ดีต่อไปก็แล้วกัน ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายสวัสดี